สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมเช่นเคยนะครับเนาะ พบกับผมเช่นเคยนะครับเนาะสร้างเอกครับผม ในช่องชีวิตบ้านเฮา Channel ครับผม มื้อนี้มีแนวเฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาหน้าครับ มาหน้ามาให้อาหารปลาแล้วผมก็ย่างมาเบิ่งร่อง ร่องน้ำครับผม ร่องน้ำนี่ครับมันเป็นร่องน้ำห้องเมืองครับพี่น้อง ที่ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าให้น้ำมันไหล สมัยแต่ก่อนนะครับบัดนี้มันมีขุมทรัพย์อยู่ในนี่ครับพี่น้อง ขุมทรัพย์อีหยัง อยากหู้อยากหู้แม่นบ่ เออ คันอยากหู้ เจ้าสิได้เบิ่งเดี๋ยวนี้ครับผม ไปเบิ่งกัน แทนนี่ครับ ขุมทรัพย์ที่ผมว่านั่นครับ ขุมทรัพย์จากธรรมชาติครับ ขุมทรัพย์จากธรรมชาติครับพี่น้อง ไส้เดือนครับพี่น้องนี่คือขุมทรัพย์จากธรรมชาติ ขุมทรัพย์จากธรรมชาติครับพี่น้องธรรมชาติแบบใดนี่ครับ ว่าหอดนานี่นะครับ นี่ครับ เบิ่งยากเลยครับนี่ครับ จับเอาครับพี่น้องนี่ไส้เดือนทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ พุ่นครับ เต็มครับนี่ มีทั้งตัวหน่อยตัวใหญ่ครับพี่น้อง เปิดออกมาครับนี่ นี่ครับ หลายครับนี่ มันใหญ่ตามธรรมชาติครับนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บครับนี่ครับ ขุมทรัพย์ธรรมชาติครับ ใบไม้มันทับถมกันเป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยเป็นหยังครับนี่ย่ามนั้นมันขึ้นมาครับพี่น้องครับจับเอาครับนี่ จับใส่ครับนี่เต็มครับหลายครับนี่ นั่นครับเคลียร์ขึ้นมาเต็มเลยครับนี่ นี่ครับ ไส้เดือนครับ นักตกปลา พออังสีคือสิมักอยู่หรอครับ สำหรับนักตกปลาครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บเอาครับพี่น้องเก็บเอาเก็บคักๆครับ เต็มอยู่ครับบ่ได้เอามายายไว้เลยครับมันออกมาเองครับ นี่ครับขึ้นมาเต็มเลยครับนี่ตัวน้อยๆครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ว่าแต่เปิดอันนี้ขึ้นครับนี่ นี่บ่ได้ขุดเด้ครับคันขุดนี่อีกหลายครับข้างล่างนี่มีแต่ตัวน้อยๆครับนี่ เปิดขึ้นเลยครับนี่อื้อ อื้อ เปิดออกคักๆอื้อให้พี่เจาะพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ นี่ครับพอเปิดออกนี่บ่ได้ขุดเด้ครับเดี๋ยวผมสิลอง ผมสิลองขุดเบิ้งเอามือขุดเบิ้งเด้อว่าสิมีบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเขาลองขุดไปครับเต็มเลยครับนี่ หลายครับนี่ จับเอาแต่ตัวมันขึ้นมาครับตัวที่มันอยู่ข้างล่างซ้ำมันครับ ให้มันใหญ่ไปเรื่อยครับ นี่ครับ นี่ครับไม่ต้องเว้าหลายครับเบิ่งเอาเลยครับ ผมเคยไปซื้ออยู่ในร้านตกปลาครับ กล่องน้อยๆครับ ยี่สิบบาทครับ นี่ครับบ้านเฮาครับอุดมสมบูรณ์ ประเทศให้มันอุดมสมบูรณ์มันก็อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง ว่าแม่นเฮาจะใส่สารเคมีหลาย คันมีสารเคมีหลายมียาฆ่าหญ้าหลายตายเบิดครับหมู่นี้ นี่ครับ ธรรมชาติสรรสร้างครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บครับ พูนครับให้เบิ้งครับนี่ครับพูนครับพูนครับไปเรื่อยๆครับเพียบครับ พูนครับ เก็บใส่ป๋องอย่างเดียวครับพี่น้อง เก็บอย่างเดียวครับ นี่ครับ กวดออกมาครับนี่ครับ นี่ครับตัวหน่อยๆมันครับนี่ นี่ครับ ไม่ได้โกยนะครับนี่โกยลงไปนี่โอ้ยมือนึงไม่ต้องเฮ็ดหยังหรอกครับเก็บแต่ไส้เดือนครับ นี่ครับพี่น้อง พุ่นครับ นั่นครับ พี่น้องเอ้ย เอาไปตกปลาก็ได้ครับ ตกปลาก็ดีครับ ไปให้เป็ดให้ไก่ก็ได้ครับ หรือว่าสิเอาไปอะไรน้ำแปลงผักแปลงหยังก็ได้ครับนี่ ให้มันซอยพ่วนดินครับนี่ครับ นี่ครับแปลงผักเฮ้านี่ คือโค่นต้นไม้นี่ครับเทลงไปเลยครับ เทลงไปเลยโค่นโค่นต้นไม้ พรวนดินฝังดีๆน้ำชุ่มๆแน่น้อยครับ นี่ครับไปครับเก็บไปเรื่อยๆครับโอ้ยส่วนสิชุดห้องนี่ก็ อีกระยะทางประมาณ ห้าร้อยเมตรครับเอ้ยห้าสิบเมตรครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้หลายเติบแล้วอีกห้าสิบเมตรผมว่ามันสิได้ ทั้งสีพุ่นละครับ ผมก็สิเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับผมก็สิเก็บไปเรื่อยๆครับนี่ ครับผม ครับผมก็สิเก็บไปเรื่อยๆครับหลายครับ นี่ครับตามเห็นนี่แหละครับ ครับ หลายครับ ตัดใบไม้ออกครับนี่ คุณครับ หลายคนก็ขยะแขยงครับแต่สำหรับเสี้ยนเบ็ด หรือว่าบางคนเขาก็บ่ได้ อันนี้ครับมันบ่ มันบ่ได้นาอันนี้ปานใดครับบ่ได้นารังเกียจปานใดครับหมู่นี้ ไส้เดือนกินไส้เดือนดินครับนี่ครับ สังเกตครับ เป็นหยังคือ ไส้เดือนมันคือ อุดมสมบูรณ์ครับนี่ครับ เบิ่งดินครับ นี่ครับดินครับ ดินดำงามครับนี่ครับ ดำดำจากพวกซากไม้ซากใบไม้ใบหยังครับ มันหมักหมมถาถมกัน ก็อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับผมขวดลงไปเบิ่งครับนี่ นี่ครับได้ขึ้นมาอีกเลย หลายครับนี่บ่ต้องขุดให้ยากครับเก็บเอาตัวโตมันอยู่ข้างเทิงครับตัวใหญ่มัน โอ้ยไปเรื่อยครับนี่ นี่ครับเปิดออกแม่นเลยครับนี่เพียบครับนี่ นี่ครับบ่ต้องขุดครับบ่ต้องขุดบ่ต้องเคลียร์ครับ เปิดแต่นี่ออกครับ ตัวใดมันอันนี้ก็เป็นตะขุดกับขุดครับนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เฮ้ย เสี้ยนเบ็ดก็หาซื้อครับ ตามร้านอุปกรณ์ ตกปลาครับ ตามร้านเหยื่อปลาอาหารปลาครับ ลางหม่องก็หายากครับ ได้เลี้ยงขายพุ่นละครับ อันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงครับธรรมชาติสรรสร้าง ในทีของเราเองครับ ที่ให้ที่หน้ามันนี่แหละครับ มักหมุมอยู่ในห้องเมือง ตอนแรกผมเห็นหลายอยู่ครับแดดเริ่มออกแห้งแน่แล้วก็ เริ่มมุดครับ นี่ครับเก็บเอาเก็บคักๆครับ เก็บไปแล้วผมก็จะสิไปให้หยังแล้วนี่ ครับผมนี่ครับ ตัวนี้หน่อยครับเพียบเลยครับ ไส้เดือนครับผู้ใดมีข้อมูลไส้เดือนก็แลกเปลี่ยนเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกัน มาบอกผมเนี่ย นี่ครับ พวกผู้ใดที่เขาเลี้ยงอยู่เนาะครับเนาะ ผู้ใดที่เขาเลี้ยงไส้เดือนอยู่ ฝากแชร์ไปนะครับเพื่อคนที่เขา เลี้ยงไส้เดือนใส่หยังอยู่เขาสิได้ มาบอกความรู้น้ำผมครับ ผมเห็นผมก็เก็บแล้วครับ เพราะมันหลายอยู่ครับ ว่าเก็บตัวใหญ่ไปตัวน้อยก็ยุ่งล่างครับ ปีต่อไปตัวน้อยก็ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ ตัวใดที่มันเก็บบ่เบิดกะ มันก็สิสืบพันธุ์กันไปอีกครับ นี่ครับ ต้องเอาหลายครับเบิ่งตามภาพครับคุณครับ เก็บเอาคักๆครับ คุณละครับอีกห้าสิบเมตรพุ่นละครับสิสุด สิบ่ได้คุสีหนึ่งอยู่ติครับ ภาพก็สิสั่นแน่เด้อครับเนาะผมใส่มือ มือหนึ่ง จับโอ้ย โอ้ย ขอโทษหลายๆเลยครับ มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง จับ ไส้เดือนครับ ไปครับ ก็เดี๋ยว ผมสิเก็บไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าใกล้ใกล้สิสุดแล้วผมจังสิ ถ่ายต่อให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ ไส้เดือนครับไส้เดือน ไส้เดือนครับ ครับไส้เดือนครับ ครับไส้เดือนครับ ไส้เดือนครับ ครับ นี่ครับ ไส้เดือนดิน เก็บมาถึงสุดท้ายแล้วครับ เก็บมาถึงสุดท้ายแล้ว ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ โอ้นี่ครับ นู่นครับผมเก็บมาจากนู่นนะครับ นี่ก็จะประมาณห้าสิบเมตรครับที่ผมเก็บมา แต่คลองนี้นะยาวเป็นกิโลครับ คลองนี้ยาวเป็นกิโลครับ แต่ว่าผมเก็บเฉพาะในส่วนของ ที่ตัดผ่านนาผมแค่ ห้าสิบเมตรประมาณ ครับผม มาดูผลงานกันครับ เนี่ยครับผลงานครับ นี่ครับผลงานไส้เดือนครับ นี่ครับไส้เดือนครับผลงานครับ